สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดเนื้อว่านลอยองค์จัมโบ้แจกกรรมการหล่อหลวงพ่อโสธรเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองของวัดห้วยมงคล นำไปกันได้ดูชมครับสำหรับพระองค์นี้ก็เลี่ยมกรอบไว้ก็เดิมมาจากวัดนะครับถ้าเกิดว่ามีภาพสะท้อนมีเงาสะท้อนจากกรอบพลาสติกเข้ามาก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดกรอบไม้ก็เดิมจากวัดนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นลักษณะรายละเอียดของ องค์พระนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมามองทะลุผ่านกรอบพลาสติกลงไปก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ องค์พระชัดเจนนะครับ ลักษณะของ มวลสารเนื้อว่านนะครับลักษณะของเนื้อว่านก็จะมีลักษณะแห้งนะครับ ดูแล้วก็ เป็นเสน่ห์นะครับสำหรับพระเนื้อว่านนะครับ แต่ละมุมแต่ด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ องค์พระแตกต่างกันไปนะครับ ก็เป็นการใช้เวลาน้อยครับในการดูในการชมพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ แต่ละคนท่านก็มีวิธีการในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของ องค์พระนะครับ ลักษณะของมวลสารเนื้อว่าน สวยงามมากนะครับ ที่บริเวณ ฐานด้านหลังขององค์พระนะครับก็จะมี ข้อความตัวหนังสือระบุชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ด้านนะครับก็จะมองเห็น ลักษณะรายละเอียดของ องค์พระนะครับมวลสารเนื้อว่าน ก็จะเป็น ลักษณะรายละเอียดนะครับที่บริเวณใต้ฐานขององค์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ คมชัดสวยงามมากนะครับ ดูแล้วก็มีสมาธินะครับ ก็เป็นการผ่อนคลายความเครียดนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจ เดี๋ยววันนี้ก็ได้มีโอกาสครับนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม หลวงพ่อทวดเนื้อว่านลอยองค์จัมโบ้นะครับแจกกรรมการหล่อหลวงพ่อโสธรเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองของวัดห้วยมงคลนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ